คือมีหลายคอมเมนต์มากอยากจะให้ผมอัปเดตไอ้ก้ามแซบนะ ก็ปูใบของผมนะ ช่วงนี้ผมก็ออกไปตกปลานอกพื้นที่บ่อยไม่ค่อยได้อัปเดตเลยนะ ก็แต่วันนี้งานงอกอีกแล้วครับท่านโอ้โห คือผมวางไอ้ก้ามแซบไว้ตรงนี้ใช่ไหมผมกะว่าจะไปเอากุ้งมาให้มันทานนะเอาอาหารมาให้มาทานนะพอผมกลับมาอีกทีใช่ไหมผมไม่เจอมันแล้วนะ ตอนแรกผมคิดว่าอยู่ในเปลือกหอยก็ไม่มีแต่ใจผมคิดว่ามันเดินลงมาตรงนี้หรือเปล่าแบบเดินไต่ออกมาเงี้ยผมก็ปิดฝาไม่สนิทด้วยกะว่าแค่แป๊บเดียวเองนะทุกคนในบ่อสาหร่ายก็ค้นหาแล้วก็ไม่เจอนะ ในกองหินเนี่ยตรงเนี้ยผมก็คุยคุยดูแล้วนะ ก็ไม่เจอเหมือนกันนะ ผมเกรงว่าไอ้ก้ามแซบของผมเนี่ยมันเดินล่วงมาแล้วพอเวลาล่วงมาเนี่ยผมกลัวว่าไอ้เงินเนี่ยเป็นปลานกขุนทองแล้วก็ปลาวัวเนี่ยมันเป็นของชอบเลยและปูขนาดเล็กๆผมว่าไม่น่าจะรอดนะ ถ้าล่วงลงมานะ แล้ววันนี้ไอ้เงินมันก็พฤติกรรมแปลกๆนะ ปกติมันจะออกมารอผมนะ ผมมาอย่างเงี้ย แต่มันแอบอย่างเดียวเหมือนเหมือนทำอะไรผิดนะโอ้โหก้ามแซบลูกพ่ออะไรกันวะเนี่ย จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนี่อันนี้เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะ ที่ผมเคยถ่ายไว้โอ้โห โอ้ก้ามแซบพ่อไม่น่าตั้งชื่อนี้เลยอัปมงคลยิงชื่อ แล้วพ่อก็ยังไม่ได้ชิมกล้ามลูกเลยก้ามแซบของพ่อ โอ้ไม่นะ นี่คือการรวมร่างเหรอเนี่ย อะไรวะโอ้เซ็งเลยวันนี้